โอ้มันสองห่อ
นั่งรถพนมมือขึ้น
ไข่ไก่เหรอมันสองหน่วย
มันมาไข่ไก่นะ เรื่องไข่หีกูพนมมือขึ้น ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอา
จ้า
เรื่องอะไรสุดสุดท้องเปียกพอดีเลยล่ะ เอาตั้งจิตตั้งใจ หลับตาลง พนมมือขึ้น โอ้ มึงว่าแล้วกูที่แตกนะ ไม่ได้บอกนะ เอาพนมมือขึ้น ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอา
จ้า
โอ้ย สมองมันเกิดที่กันหาน้องเนี่ยนะ โอม ในถ้ำของพระฤาษี ในถ้ำของพระฤาษี เจ้านะ เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง เปรี้ยง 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 จงกลายเป็นหญิงสวยสดงดงาม ด้วยคาถาของปู่แล้ว ปู่สิเสกเจ้าให้เป็นคนสวยคนงาม ปิดไฟ ปิดไฟ
ปิดไฟเนี่ยที่แตกมา
เพราะแต่ว่าสำนักฤาษีองค์อ่านพระคาถาด้วยกุศลที่ทำมาจงเปิดทางให้นางแก้ว บัดนี้ขอให้นางแก้ว จงเป็นคนที่สวยสดงดงาม สมมติว่าแก้วนามาจากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวออมแอมเพชรบ้านแพง
ปู่
จับแก้ว
เป็นไปได้จังไหนจ้ะ
มันเป็นไปแล้วลูกเอ้ย
หน้ามาแก้วหายไปใส่
จะไปถามหามันกับหน้ามาหน้าเก่าของเจ้านั่นน่ะ
แก้วงามบ่จ้า แม่แก้วงามบ่ ปู่ ปู่เบิ่งผิวของแก้ว ปกตินี่ผิวของแก้วมันสีดำเด้ มื้อนี้ตอนนี้ผิวของแก้วมันขาวปานหยวกเลยปู่
ป้าขันอะไรของท่านเนี่ย
ปู่ก็มาเห็นเขาก็บอกว่ามาบอกผิว
อะไร
ปู่ ปู่เฮ็ดได้จังไหนจ้า
ปู่น่ะมีญาติติดตัวปู่น่ะ นั่งมานี่ 10 ปีเกาหลีแล้ว
แก้วงามจ้า
เอาแก้วแบบนี้มา ปู่มีของสิ่งหนึ่งที่อยากให้เจ้าเด้อ ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อ
หยังเนาะ
เอา
ปู่หยังนี่
ซองกฐิน ซอยปู่เนี่ย
กฐินอีกแล้วบ่
กฐิน กฐินอีกแล้ว
มื้อเช้านี้ยังบ่เก็บบ่ เด้งดึงปานซองกฐินน่ะ
อย่าปาก ตัวไหนละเต็มหมดเท่าชั่วโมงนี้ เอา แปลมือมา เอาดีๆ ดีๆ ปู่มีของสิ่งหนึ่งที่ให้เจ้า นี่ก็คือลูกแก้ววิเศษ
แก้ววิเศษ
แม่น ขันเจ้าอยากกลายเป็นหญิงสวยสดงดงามให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาขันเจ้าเป็นรูปงามแบบนี้ผู้ที่ตั้งชื่อให้ว่าเป็นแก้วมณี
แก้วมณี
แต่ว่าขันเจ้าจะกลับเป็นไปชายหนุ่มชายร่างฉกรรจ์ ก็ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาปู่สิตั้งชื่อให้ชื่อว่าพามณี
เป็นผู้ชายก็ได้บ่ปู
เป็นผู้ชายก็ได้แต่ว่าขันเจ้าจะกลับไปเป็นนามา
หน้ามา
ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อแก้วเด้อ
อ้าววิเศษค่ะ
หลังจากที่แก้วมณีได้ของวิเศษแล้วก็เลยอยากลองคาถาเสกให้หลวงปู่ลุกขึ้นเสกให้หลวงปู่ลุกขึ้นแล้วก็ย่างเป็นรอยลงไปข้างล่างเลย
โอ๊ย
โอกาสย้อน ปูเป็นหยัง
ยกมาได้ ว่าหนาสิครับเล่นกูยืนอยู่ข้างกันนั่น
ปู มันพิเศษอีหลีตัวนี้ปู
มันพิเศษบ่ลูก โอ้อุ้งอิงกับไปเรียนถึงมองแล้วลูกเนาะ แต่ต้องอุ้งอิงความลูก ได้น้อย
เออ
เออพ่อแม่ตีฟ้ามา
มาตัวใดอื่นวะ
กูนี่นะเอิ้นผาใช่แต่ของพิเศษ
โอ้ของพิเศษนี่
ผู้มีของพิเศษ
มีของพิเศษอีกบ่ปู
ไอ้โชคไอ้โชค โมอีตีไม่หลวงปู่นะ โอเคมาเดี๋ยวจะผมมาด้วย มาแล้วครับ
แม่เอาอยู่ ชอบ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  มีถือกี่ดีปากกามึงถือกี่ดี
ปูมันคืออหย่างจ้ะ แก้วยาน
พระ แก้ว
แก้วยาน
ให้มันต้องมาปากเด้อ
มันใหญ่โพด
ด้วยความเจ็บปวดของพระฤาษีพระฤาษีที่ห้องออกไปดังๆเลยว่า
ปูมันคืออหย่างจ้ะ
ผ่านอีโตฟันไปนี่เลย เอามือมา
แก้วยาน
เอา ทำทายกันซ้ำข้อเนี่ยเอา แก้ว อันนี้คือของพิเศษไปแล้วเจ้าสิออกเดินทางกับให้เจ้าเอาไปติดตัวนั่นเด้อมันเป็นของพิเศษเด้น่ะ
มันคืออหย่างจ้ะปู
โมอีตีด
เป็นอย่างคือโมอีตี
มีโต
ฮะ มีอีโต้ยักษ์แสดงว่านี่คืออาวุธประจำกายของแก้วแม่นบ่จ้ะ
ถูกต้อง
อ๋อ
ด้วยความอยากลองวิชาของนางแก้วมณีได้ยกมีดที่โตกันแห้งยกเกิดแล้วทับปากลูกตาดังตับไปเลย
ทำไมเห็นมันเห็นกันแล้วแก้ว
แก้วอยากลองวิชาจ้ะปู
อยากต้องไปแล้วถือต้นไม้ต้นไหนต้องมาแล้วจะปากแกกัน ให้ออกเดินทาง
มึงมาเสกกูเป็นนี่
ถ้าสันแก้วกลับบ้านแล้วจ้ะปู ดีใจคักได้ของวิเศษทั้งสองอย่าง
เดี๋ยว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 แก้ว กูมันใส่ปากไปแล้วกู สาธุ โอมคาถาของผู้ขาดทั้งเก้าหนีสี่ปี ขอให้อีภาคบ่มีดังขออีภาคแบบบ่มีดังแบบบ่มีดังเบิ้งสิภาคได้บ่เบิ้ง
ไอ้ก่อนที่หาสุดมามึงทำได้ดี แต่พาเห็นแม่มึงเป็นอย่างไรเจ๊ กูเป็นคนหักกูเป็นคนหักกูพาไปเรื่องสีเป็นยังไงตัวนี้หามึงนะ
เท่านั้น แต่ว่าไม่ดังมึงเลี้ยงผักได้แล้วโอ๊ยความสามารถมึงไหน
ปูจะเป็นมีฤทธิ์เดชหลายเนาะ
หลายกว่านั้นอีก
หลานกลับลาได้จ้ะปู
ไปกลับล่า ถึงไปใส่กลับไปกูหนังเร็ว
ในตอนนี้
ๆตอนไหนอีก
ตอนนี้แหละจ้ะ สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อปู่ฤาษี แก้วมณีขอลาพ่อปู่ฤาษีท่าน ปู ปูยังอย่างว่า
ผู้ยังขอบคุณจะพาเอามาให้บ้าง
โอ้ย เหม็น
แกไม่ต้องเป็นห่วงเด้อตกมันลอยตามลมผู้ใดมาดมมาสีแม่มัน
อากาศเป็นของหายใจผู้ใดตนใจกับมาสีแม่มัน
แก้วมณีขอลาพ่อปู่ฤาษีท่าน ไปจัดการตามที่มีบัญชาดอกเพิ่นสั่ง เขาสุเมนต้องได้สั่งออกมาเข้าพิธีนา คันบ่ได้นั่นนาโทษใหญ่ มือปาก ปู ปูสิโตอีกแล้วบ่ปู
ไปตอนมึงหวยหนังเรื่องถอดสิ ตั้งใจแล้ว
ขอบคุณเด้อปูที่รู้ตนหลานได้ยังมาลบพันพอ วันกำหนดมาจอการเวลามันมา ปู พ่อปูเอ๋ย ลาปูไปมือนี้ในกายที่สง่างามโอ้ยแน่นอน โอ้ยนาโอ้ยนอยละนา หลานกลับลาเด้อจ้ะปู
ไปออกเดินทางสักแก้วไปมันสิเดินมันสิคำทาง
จ้า
ผู้ใดล่ะ
ตายแล้วมั้ง โอ้ย